ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโดบ่น Gaming มิ่งมิ่งมิ่งก็สำหรับช่วงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงที่ผมจะบ่นเกี่ยวกับเกมนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับกาชาหรือความรู้สึกที่ได้เล่นของเกมเกมนั้นนะครับผมก็ก็เปรียบเสมือนช่องระบายนั่นเองนะครับผมก็ยังไงก็ใครไม่ดูก็ได้นะครับผมก็ใครจะกดข้ามคลิปนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมก็ใครที่พร้อมดูแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โอ้ไฮเลยใช่สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผมDoYumMySTarนะครับ และตอนนี้เกมที่ชื่อว่า BlueArchive นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาเอ่ออันนี้เป็น <laughs> การเล่น BlueArchive ผมวันที่สี่แล้วนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่า ไอ ดี นี้ผมเพิ่งรีมาจาก ไอ ดี ที่ที่มีฮิบิกินะครับผมซึ่ง ไอ ดี นั้นเกลือมากๆนะครับผมบอกเลยว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ โล ผมมีตัวละคร สามดาวที่ไม่มี striker เป็นตัว damage เลยนะครับผมผมก็เลยรีมานะครับผมจนเป็น ไอ ดี ที่มีอารุนี้นะครับผมแล้วก็พอรีมาได้สักพักใช่ไหมครับผม ไอ ดี นี้ครับผมบอกเลยว่าซวยกว่า ไอ ดี ที่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมดูตัวละครสามดาวดิครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นได้เลยใช่ไหมนับได้เลยว่ามีกี่ตัว มีอารุกับฮารุนะครับใช่ครับผมมีแค่อารุกับฮารุนะคือผมแบบเฮ้ยมันเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยดูผมเปิดไปหนึ่งร้อยยี่สิบโลแล้วเว้ยคือไอที่ออกมาเนี้ยไอไอสองตัวเนี้ยที่ออกมาเนี่ยฮารุนะกับอารุเนี่ยคือแพ็กฟรีเว้ยเออมันคือแพ็กฟรีที่เขาเปิดให้เล่นไอเปิดแบบการันตีอ่ะเออผมได้จากการันตีเว้ยสองตัวเนี้ยแล้วทีนี้คือไอแพดเพกเนี่ยไอแพดเพกนี่ไอเพกอะไร เพชรเออไอแพ็กเพชรเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบโลผมเปิดไม่ออกเลยเกินไปไหม
先生
ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะผมหน้ามืดตามัวเว้ย
先生
เออเนี่ยแล้วผมก็เริ่มหน้ามืดตามัวเว้ยผมก็จัดรายเดือนไปเออคือแบบโอ้โหอุดหนุนน่ะอุดหนุนน่ะเอออุดหนุนแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ดวงผมดีขึ้นนะอุดหนุนนะเออแต่แบบก็ทำให้แบบเพชรมันถึงถึงระดับหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะเปิดกาชาได้แต่มันไม่ได้เว้ยคือแบบโอ้โหเกลือจริงๆอ่ะคือแบบผมก็นึกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟไทยจะ rate up นะเว้ยเพราะว่านี่ฮะเพราะว่าดูดีดูนะอัตราการได้รับเว้ยเนี่ยมัน สามจุดห้า เนี่ยมัน ศูนย์จุดสามห้า ดู rate มันดีกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นอีกเออแล้วทำไมมันไม่ได้ล่ะ ทำไมมันไม่ได้เอ้ย
どんな依頼でも便利屋は必ず。
อ่าผมก็อ่ะ แล้วคือแบบว่าอะไรรู้ไหม
よし。
ผมไต่เว้ย ผมไต่ arena ไม่ได้เว้ย ตัวละครผมน้อยมาก <laughs> คือผมไต่ไม่ได้จริงๆเว้ย เออ
先生、
arena ดูดิ
いらっしゃい。
ผมแบบโอ้โหเล่นไม่ได้จริงๆว่ะ
今日もこの私が先生を警護
ตัวผมมีแบบนิดเดียวเองอะ แล้วคิดดูแล้วกันนะ ตัวละครอย่าง อิโอริก็ไม่มี อิโอริไม่มีนะ ฮินะก็ไม่มี โฮชิโนะก็ไม่มี ชุนก็ไม่มี ฮิบิกิไม่มี สองตัวเนี้ย สองตัวนี้ไม่มีเว้ย แม้แต่ซึบากิผมยังไม่มีเลย ดู ซึบากิผมยังไม่มีเลย ตัวจำเป็นเนี่ย ดูเนี่ย ซึบากิเนี่ย มันเกลือไปไหนวะเนี่ย <laughs> อ่า นั่นแหละครับ มันเกลือมากๆเลยนะ คือผมแบบเกลือจริงๆอ่ะ
待ってたわ。
คือซึบากิยังไม่ได้เลยเว้ย
どんな依頼でも。
ถ้าได้ซึบากิผมจะไม่บ่นเลย แม่งไม่ แม่งผมไม่ได้เว้ย เออ
待ってたわ。
ผมแม่งแบบเล่นแล้วแซดมากๆอ่ะ เมื่อวานผมเล่นไป เล่น BlueArchive ไปหลายชั่วโมงเลย แบบทนอ่ะ เล่นแบบทนๆอ่ะ เดี๋ยวผม ผมจะเปิดอะไรให้ดูนะ
先生、いらっしゃい。
ผมจะเปิดอะไรให้ดูนะ
うん、雨
ในเรื่องผมเล่นมาถึงบทหกเว้ย
降るのかな。
นี่ อันนี้ไม่ได้สามดาว ดูดู หนึ่ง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  เพื่อที่จะมาเล่น พี วี พี อ่ะ ท่านผู้ชม เออ เพื่อที่ผมจะได้มาเล่น พี วี พี อ่ะ ผมเล่นแบบเพื่อไม่เอาสามดาวเลยเว้ย
先生、いらっしゃい。
นั่นแหละเออ
今日もこの私が
เพื่อที่จะปลดโหมดพี
先生を警護してあげる。
วี พี ล้วนๆเลย เนี่ย แล้วดูดิ ผมก็เปิดกาชาไป ก็ไม่ออกเว้ย
先生、
ไม่ออกสักที
いらっしゃい。
ผมสองตัวมาสี่วันแล้วเนี่ย
今日もこの私が
ตั้งแต่วันแรกเลยเว้ย
先生を警護してあげるわ。
วันแรกผมรีมาเป็นไอดีนี้ใช่ไหม ก็วันที่สองก็ยังไม่ได้ วันที่สามยังไม่ได้ วันที่สี่ไม่ได้ สี่วันติดแล้วท่านผู้ชม วันนี้วันที่ห้าแล้วด้วยเนี่ย เออ <laughs> กำหมัดแล้วนะ กำหมัดแล้วนะ <laughs> แบบ เกลือจัดเลยวะ ก็เดี๋ยวผม ก็นั่งนึกมาหลายวันแล้วนะ
待ってたわ。
ผมควรจะรีดีไหม
どんな依頼でも
แต่ผมก็เสียดายเนี่ยฮะ
便利屋は必ず遂行するから。
เนี่ยที่ ที่ผมเติมไปเนี่ยเนี่ย เสียดายเว้ย ผมเสียดายมากๆนะครับผม วันที่ผมเติมไปเนี่ย เสียดายจริงๆนะผมแบบผมทิ้งไม่ลงว่ะ เออ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ เล่นๆไปก่อนนะครับผม เผื่อ ดวงจะดีขึ้น ละมั้ง นะครับผม <laughs> ก็ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ผมจะมาระบายครับผม ก็ ที่ เอ่อ เนี่ยแหละ เหตุผลที่ผมไม่อัพคลิปเลยนะครับผม ก็ผมทำคอนเทนต์ไม่ได้เลยนะครับผม คือ
よし。
คอนเทนต์ผมตันจริงๆเว้ยคือแบบกาชาก็
待ってたわ。ど
เกลือ ตัวละครก็แทบไม่มีเลย คิดดูละคร เอ่อ คิดดูแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ตัวละครกระสุนเหลืองผมอ่ะ เออ ผมใช้จุนโกะในการแบก ไหนว่าจุนโกะ นี่ นี่ดูผมปั้นจุนโกะเว้ยเพื่อมาแบกล้วนๆเลย นะครับผมแล้วจะอัพสามดาวก็อัพไม่ได้เพราะผมต้องไปทำตัวนี้แบกเนี่ย เออ เซริผมต้องไปทำเซริกะเพื่อแบกกระสุนแดง แล้วพอไปทำแบกกระสุนแดงพอขึ้นกระสุนเหลืองไอ้พอพอขึ้นเกาะกระสุนเหลืองมาผมแม่งไม่มีเวลาไปทำจุนโกะสามดาว โคตรแซดเลยท่านผู้ชมแม่งเอ้ย ทำไมมันเกลืออะไรขนาดนี้คิดดูแล้วกันคือผมใช้แบบตัวละครสองดาวสามดาวเอ้ย หนึ่งดาวสองดาวในการขึ้นด่านกระสุนเหลืองดูนะไอ้ด่านกระสุนเหลืองนะตัวละครที่ผมใช้นะมีจุนโกะเว้ย แล้วก็มีโคโทริ มีอาคาเนะแล้วก็ฮาซุมิเว้ย คือสี่ตัวนี้เว้ยแล้วแทงล่ะ แทงผมไม่มีแทงถ้าผมใช้ยูกะยูกะแตกเว้ย <laughs> เออ ยูกะยืนไม่ไหวเว้ยผมแบบแซดมากอ่ะยูกะยืนไม่ไหวอ่ะเออ แล้วผมก็ต้องไปเล่นฮิวสองตัว เออผมก็ต้องไปไปเล่นฮิวสองตัวเว้ยคืออันนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ
先生、いらっしゃい。
damage เราก็ไม่พออีกอ่ะผมไม่มี special
今日もこの私が
buff damage เว้ย
先生を。
ก็นั่นแหละครับผม ท่านผู้ชมผมก็ <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมขอมาระบายสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเกมนี้ผม <laughs> ก็เออ เกมนี้อาจจะไม่เกลือสำหรับบางคนแหละแต่ผมเออเออมันแล้วแต่ดวงคนด้วยแหละเนาะเออก็แต่ขอระบายหน่อยนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็เกลือมากเกลือมาสี่วันแล้วนะครับผมก็ <laughs> ไม่ไหวแล้วเออเออขอระบายหน่อย ไม่มีที่ลงระบายเลยเว้ยท่านผู้ชมแบบโอ้แม่ง แซดมากๆเมื่อคืนผมเล่นแบบทั้งคืนเลยพอเล่นเสร็จใช่ไหมแบบโอ้ผมแบบไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไม่เล่นแล้ว <laughs> ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแบบไปเล่นแบบหาใครเครียดผมก็ไปเล่นเกนชินเว้ย ผมก็เปิด ตู้โทมะโทมะก็ออกจริงๆเว้ยคือผมอยากได้โทมะโทมะก็ออกจริงเว้ย นั่นแหละผมไปเปิดเกมนู้นเกมนี้ได้ดิบได้ดีได้ดิบได้ดีทุกเกมอ่ะยกเว้นเกมเนี้ย เออ ผมก็แบบโอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็นั่นแหละครับผมผมก็มาระบายให้ฟังนะครับผมแล้วก็เหตุผลที่ผมไม่อัพคลิปก็นี่เลยนะครับผมเหตุผลนี้เลยนะครับผมคือผมแบบว่าจะหาตัวละครเอ่อที่ ที่แบบผมเพิ่งเปิดได้มารีวิวนะครับผมก็ยังไงก็ใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับผมก็สำหรับคลิประบายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย